ทุกวันนี้ก็ถามว่าหนูมีญาติไหมหนูบอกว่าหนูไม่มีเลยแต่ทีนี้หนูตอบได้แล้วว่าหนูมีหลวงพ่อ
เออ
หนูยังมีหลวงพ่ออยู่ หลวงพ่อบวชตลอดเลยไหมคะ
พ่ออยู่ เขาก็อยู่อย่างนี้แหละลูก ถึงว่าไม่มีงานไม่มีงานไม่มีการไม่มีเงินพ่อก็อยู่พ่อได้ไม่ต้องห่วงหรอก เอาชีวิตหนูให้สุขสบายเถอะ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าว่างานดีๆงานดีๆเดี๋ยวพ่อโทรให้ขึ้นมาเอาตังค์มันก็ได้ไม่เป็นไรช่วงนี้
โอ้ไม่เป็นไร
อืม
ไม่รบกวนเพราะหลวงพ่อแล้วค่ะ
อืม
แค่หนูรู้ว่าหนูบางทีหนูมีปัญหาหนูอาจจะโทรกลับมาหาหลวงพ่อได้มาปรึกษาหลวงพ่อได้
เออ ได้ได้ได้มีปัญหาอะไรตรงเนี้ย ไม่ใช่เรื่องใหญ่
ทุกวันนี้ก็ถามว่าหนูมีญาติไหมหนูบอกว่าหนูไม่มีเลยแต่ทีนี้หนูตอบได้แล้วว่าหนูมีหลวงพ่อ
เออ
หนูยังมีหลวงพ่ออยู่ พูดไม่ออกเลย พ่อมีครอบครัวไหมอะคะ
มีใหม่ๆแต่เขาก็มีไม่มีลูกด้วยกันเขามาบวชชีอยู่ที่นี่แหละ
อืม
มีชื่อหนูใส่ไว้เครื่องพอ
ถ้าไม่ได้พี่เต้ยหนูไม่ได้เจอพ่อน่าจะไม่ได้เจอพ่อแล้ว
อืมอืมเออ ไอ้มันยังมีบุญไหมมันมีบุญ ตอนเล็กๆอ่ะหนูชอบดูไอ้เนี่ยอะไรไอ้ก้านกล้วยใช่ไหมฮะ
<laughs>
แม่มาเขาซีดีเครื่องนั้นอ่ะมัน ซื้อแต่หนังไอ้เรื่องก้านกล้วยอ่ะนะใช่ป่ะ ตอนเล็กๆอ่ะหนูชอบก้านกล้วยไอ้หนังการ์ตูนเรื่องก้านกล้วย มันมีซีดีมาขายอยู่ไอ้ตอนก่อนอยู่บ้านข้างบ้าน โยมหน่อยนะ แม่ก็ผ่อน นะ ซีดีพอไปตลาดทีหนูก็ลองหาไอ้เพลงไอ้การ์ตูนเรื่องก้านกล้วยนะ มีกี่แผ่นกี่แผ่นแม่ก็แม่โยแม่ก็ตามใจเอาอยากได้ก็ซื้อให้ เออ แล้วรถเครื่องอยู่ป่ะลูกคันสีแดงอ่ะ
อยู่ค่ะ
เออ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ
มะยัง ภันเต
มะยัง ภันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า